อสูรพลิกฟ้า ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้พยายามแปลจนถึงตอนล่าสุดเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่ สองร้อยยี่สิบแปด จนถึงตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งก็คือเท่ากับต้นฉบับของเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุที่เลือกแปลมารวดเดียวเลยเนี่ยก็คือผมเห็นว่าเมื่อวานคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างสั้นมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจแปลมันยาวๆไปเลยรวดเดียวทีเดียวน่าจะยาวสะใจทุกท่านนะครับปรากฏว่าพอแปลเสร็จพากย์เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมาตัดต่ออีกที <laughs> คลิปเหลือเพียงแค่เจ็ดนาทีเองเท่านั้นนะครับผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตลอดทั้งตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยการต่อสู้อย่างดุเดือดเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้บทพูดน้อยนะครับพอบทพูดน้อยปุ๊บคลิปก็เลยสั้นนั่นเองนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนที่ผมทำเนี่ยเป็นตอนล่าสุดแล้วนะครับโดยระหว่างที่รอตอนใหม่ออกมาเนี่ยผมก็จะไปทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับรอไว้นะครับก็ถ้าตอนใหม่มันออกมาเพียงพอที่จะทำหนึ่งคลิปได้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะนำมาลงให้ทันทีเลยนะครับระหว่างนี้ก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับสำหรับอสูรพลิกฟ้าในตอนนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยครับผม หมอนี่มันเร็วมาก อืม ฮึไอ้หนูแกเองก็มีของเหมือนกันนี่หว่าแต่แกคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าจะหนีข้าพ้นน่ะฮิป สาม สอง บ้าเอ้ยนี่มันระเบิดพลังทำลายล้างสูงอย่างนั้นเหรอ หนึ่ง หนีอย่างนั้นเหรอ ข้าจะระเบิดเจ้าให้เป็นซากมากกว่าละ คุณเชอ ข้าจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆเลย บ้าเอ้ยเป็นแบบนี้แล้วต้องโดนมาจับได้แน่ๆเสี่ยวฉานออกมาเร็วเข้า เสี่ยวฉานเจ้าช่วยบินให้เร็วกว่านี้ได้หรือเปล่าไม่อย่างนั้นแล้วเจ้านั่นต้องตามพวกเรามาทันแน่ๆอะไรกันความเร็วของเจ้าเด็กนั่นกำลังเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วทิศทางที่เจ้ากำลังมุ่งหน้าไปน่ะมันก็เท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆครึ่งชั่วโมงต่อมาตอนนี้พวกเราน่าจะรอดจากหมอนั่นแล้วล่ะนะ แต่ว่าทำไมข้าถึงได้รู้สึกว่าบรรยากาศแถวนี้มันร้อนขึ้นกันล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่ามีค่ายกลขนาดใหญ่ยักษ์ที่สามารถปกคลุมถ้ำภูเขาได้ทั้งหมดอยู่ยังไงล่ะ
หวีแบบนี้แล้วแถวนี้มันมีค่ายกลอยู่กี่ค่ายกันล่ะเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพืชพันธุ์ในบริเวณนี้เป็นสีแดงซะส่วนใหญ่
มีเพียงแค่ตระกูลเทพหงสาเท่านั้นแหละนะที่มีเคล็ดวิชาค่ายกลพวกนี้ จะยังไงก็ตาม แถวนี้น่ะก็ถือได้ว่าอันตรายมาก เจ้าเองก็ระวังตัวด้วยละกัน
<laughs> <laughs> วิ่งต่อไปสิเอาเลยข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกเจ้าจะไปได้ไกลแค่ไหน ไปไปได้ไงกันทำไมกัน ทำไมหมอนี่ถึงได้ตามความเร็วของเสี่ยวฉานได้ทันกันล่ะไปกันเถอะเสี่ยวฉาน ฮึเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> หยุนเชอข้านะมีป้ายประทับเทพหงสาที่คอยบอกว่าเจ้าอยู่ที่ไหนเจ้าน่ะหนีไม่พ้นเงื้อมมือของข้าหรอกนะทำไมเจ้านั่นถึงได้รู้กันล่ะว่าข้าอยู่ที่ไหนดูเหมือนว่าคงจะถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าจะใช้พลังปราณปีศาจแยกร่างเพื่อทำให้มันสับสน ฮะบ้านะทำไมจู่ๆเจ้าเด็กนั่นถึงได้มีสองคนกันนี่แบบนี้ต้องซูมดูหน่อยขอเพ่งแป๊บอืมอย่างนี้นี่เองพลังปราณจากเผ่าปีศาจอย่างนั้นเหรอถ้างั้นแล้วเจ้าเด็กนี่ก็คงมีสายเลือดของเผ่าปีศาจอย่างนั้นสินะ นี่ละยิ่งเป็นเผ่าปีศาจแบบนี้แล้วยิ่งต้องกำจัดทิ้งข้าเองก็ชักจะเริ่มเบื่อกับเกมวิ่งไล่จับกับเด็กแล้วด้วยสิเฮ้ยชวบดักหน้าอะไรกันทางที่เราข้าบอกไปแล้วไง ว่าเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกนะข้าน่ะเชี่ยวชาญพื้นที่ในหุบเขานี้ดียิ่งกว่าใครเจ้าหนีให้ตายก็หนีไม่พ้นหรอกทีนี้เจ้าเชื่อข้าแล้วหรือยังล่ะ <laughs> บ้านะแม้กระทั่งพลังปราณปีศาจก็หลอกมันไม่ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีแต่ต้องสู้จนหลังชนฝาเท่านั้นสินะ จนมุมขนาดนี้แล้วจะยังจะคิดต่อสู้อีกอย่างนั้นเหรอตายซะหายา พลังไฟของเจ้านี่รุนแรงจริงๆคาดไม่ถึงเลยจริงๆนั้นเนี่ยว่าเจ้าที่อยู่เพียงแค่ระดับปราณปฐพีจะสามารถทำให้ข้าต้องดึงพลังออกมาใช้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ไม่แปลกใจเลยล่ะว่าทำไมองค์ชายถึงได้อยากจะฆ่าเจ้าเป็นพิเศษขนาดนี้เฮ้เจ้าเฟิงซี่เฉินนั่นคือตัวการสั่งการเจ้าอยู่อีกทีงั้นสินะอีตายซะอี อย่านะเสี่ยวฉานอย่า <laughs> เป็นเพียงแค่สัตว์อสูรหน้าขนคิดจะมาสู้กับข้าผู้นี้อย่างนั้นเหรอปล่อยเสี่ยวฉานเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นแล้วจะทำไม เขาปีศาจชั่วช้าต่ำทรามอย่างเจ้าจะมาสนใจอะไรกับอีแค่สัตว์อสูรกัน <laughs> ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะส่งมันไปลงนรกก่อนเจ้าเลยละกันย่าเสี่ยวฉาน <laughs> เป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะที่สัตว์อสูรของเจ้าถูกข้าบดขยี้จนเละคาตีนของข้าบอกได้เลยล่ะว่าง่ายซะยิ่งกว่าฆ่ามดฆ่าปลวกซะอีก <laughs> แก ไม่มีวันยกโทษให้แกแน่ ต่อให้แกตายไปแล้วข้าก็จะสับร่างของแกให้เป็นชิ้นๆจนไม่เหลือซากแน่สับข้าให้เป็นชิ้นจนไม่เหลือซากอย่างนั้นเหรอ <laughs> พลังของข้าแข็งแกร่งเกินกว่าที่พลังปีศาจอย่างพวกเจ้าจะคาดคิดนักประตูแดนชำระล้างเปิดออกคมดาบเทพหมาป่าสวรรค์ อ่ะฮะนี่มันไปไม่ได้ยังไงกันเจ้าเด็กนี่ยังมีพลังแห่งแดนชำระล้างซ่อนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยอ่ะฮะเดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนมีอะไรขาดไป แขนแขนข้าแขนข้าหายไปไหนหยุนเชอคราวนี้เจ้าตายแน่ ตายอย่างนั้นเหรอ คนที่จะตายนะคือเจ้าตะหากล่ะนี่ย่าอ้า หน่อย ไอ้เจ้าบ้านี่ ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้เลยนี่ไม่ต้องพูดข้านี่แหละจะเป็นคนส่งเจ้าไปลงนรกเองเฮ้ยย่า ปราณปีศาจเอ๋ยจงตื่นขึ้น ว่าเอ้ยข้าลืมไปเลยว่ามันยังมีพลังปราณปีศาจอยู่อีกเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่ต้องรีบถอยออกจากที่นี่ก่อนแล้วคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอไม่ให้ทำแบบนั้นหรอกนะขอบเขตพลังปราณเทพมังกรฮะ ไอเด็กเวนแกก็ อะไรกันปราณปีศาจของเจ้านี่มันกำลังกลืนกินวิญญาณของข้าอย่างนั้นเหรอตายซะไอสารเลวเอ้ย แก แกกล้าดีไงถึงกล้าทำร้ายข้าที่เป็นคนในสมาชิกในตระกูลเทพหงสาอย่าเข้ามานะ อย่าอย่า
หยุนชาเจ้าจะฝืนตัวเองมากเกินไปอีกแล้วนะ โดยการใช้ทั้งพลังปราณนอกรีตและพลังปราณปีศาจพร้อมกันแบบนี้ทำให้ตอนนี้เจ้าบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ข้าว่าเจ้าต้องรีบออกจากสถานที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุดเลย
ขอเวลาข้าพักสักสามลมหายใจก่อนนะ
ไม่ได้นะ เจ้าต้องรีบแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนของสำนักเทพหงสามาพบศพของหมอนี่เข้าแล้วแล้วก็ สุดท้ายแล้ว พวกนั้นก็จะตามล่าเจ้าจนเจออยู่ดี แบบนี้นะไม่มีทางรอดแน่
สามวันต่อมา
จิ้มจิ้มฮะ ฮะ ยังยังไม่ตายหรอกเหรอเนี่ย ฮะ เสี่ยวปลายปลายอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดีเลยนะ เจ้าอย่าเพิ่งบินสิ
<laughs>